ไม่เสียงหลายครับ
ครับวันนี้ก็มาที่ สวนของบ่าวอุดรนะครับ ผมสวนยางนะครับ จ้างเขาปั่นหญ้า
รักฟังได้เนี่ย
พอดีไปได้ห้างผึ่งเห็นไปได้ห้างผึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ท่านมาเบิ่งมาเบิ่งสักมาเบิ่งสักฟังเนี่ย
ต้นสักทอง อยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนมีหลายต้น ข้างบนมีเกือบยี่สิบต้นนะครับผม แต่เบาดอกบ่ยังดอกได้ห้างผึ่งห้างเดียวนี่ครับก็แห้งแล้วนี่เป็นห้างผึ่งมาละ <laughs> ฮะมันก็หนักแต่พอ <laughs> ไปมาสุด พนักงานกำลังปั่นอยู่ นะครับ แต่ผมมียังครับมาปีละเจือ จะมาดูแลเห็นป่ะครับ พาให้เบิ่งนะ นี่หยา มาปั่นให้เขาเพราะว่า คุณขีดยางให้เบ้าดอนก็ เขาจะดีใจนะครับผมเห็นป่ะสะอาด หลังจากนั้นเบ้าดอนก็จะมา กับเอลกีดอนดอนก็จะมาเป็นผู้ตัดหญ้า อยู่ข้างกลางแถว <laughs> คลองนี่นะ เห็นป่ะมาพี่ สวนเอลกีลอนดอนนะครับผม เป็นสวนอ่ะเป็นสวนยางเอลกีลอนดอนมาแล้วมาแล้วนะครับผมมันก็หนักตายมันจะมีอย่างนี้ได้นี่ เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาดุก นะ เห็นบ่เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็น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  เดี๋ยวพ่อไป จอด มาดูดิครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่คือรถไถที่มาปั่นนะครับผม มันบ่เรื่องง่ายครับเขาจ้างเขาเขาก็เฮ็ดงานให้เขาเห็นบ่ครับ ซองมาให้ได้ เห็นบ่ครับ หญ้าปั้นเนี่ย ชั่วเขาจะเฮ็ดได้นะครับต้องดึงออกเขาต้องได้แกะต้องได้ดึงออกเห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่ ดึงเอารถมึง <laughs> กูบ่ดึง นี่เขาปั่นนะครับหญ้ามันรกเป็นเครือนะครับผมเห็นบ่ เขามาทำให้เรานะครับผม นั่นแหละ มีเราก็ได้เอ็กต้าให้เขา เป็น คือกันเขาเอื้นว่าอย่างไร จังสิวางไหนเนาะ เห็นบ่ เบื้องหลังการถ่ายทำ จากเฮ็ดแล้วไปกูไปแล้วแต่มึงอะ ไป <laughs> เห็นไหมครับ เครือยาเครือยาไม่ได้พันนะครับเขาต้องได้จอดจอดจอดทุกอย่าง พูนทั้งคุณบ้านเฮ็ด มันเฮ็ดแต่หน่อยเดียวนึง ซึ่งคุณ อันนั้นเป็นแท่งน้ำอันนี้เป็นมองเลี้ยงกบพอ
นะ
มองเลี้ยงกบ อันรีสอร์ทรีสอร์ทรีสอร์ทเอ่อรีสอร์ทฟรีนะครับผมมาสวนบ่าวอุดรไม่ต้องห่วงนะครับผมฟรีรีสอร์ทนะครับผม <laughs> นี่หอยบัก
แจ้งน้ำเลี้ยงงัว
ฮะ
แจ้งน้ำให้น้ำให้งัวกิน
ป้าคอเจ้ารีแบนใส่เบิ้งใส่ใส่รีแบนมากัน ใส่เบิ้งกันนะ เฮ้ย เพื่อนอ่ะ <laughs>
คนวางตาที่ต้องกันเนาะ
เอาดิเด้อ เอามาใกล้
รอก็สาธิตรอก็สาธิตท่องจันทร์
ว่า
ๆนั่น
ว่ามันตาที่ต้องกันนะใช้แว่นตาเขา
เอาจะก่อนนะเอาจะก่อนนะ เดี๋ยว
โอ้ยเอาเฮียก่อนเลยว่ามันสาธิตเนาะ
เอาก่อนนะเอาก่อนนะฟัง แล้วลูกสิเต้น
น้ำท่วมถิ่นอุดร
เอาลูกสิเต้น
เสียงดีเด้
เอา
พี่ต้องจากจรก็สอนหางาน
อย่าเฝ้าอย่าสูบขึ้นมามันติดเหลือง
โอ้
ได้นี้ เอาเอาเอาก่อนนึงเอาก่อนนึง
เนาะก็น้ำท่วมที่อุดรละ
เอาเอาเอาผมจะเต้นน้ำเนี่ย
หมอทั้งหลาย
เอา
เสียงว่าดี
เสียงดีน้ำท่วม
อ๋อ ถิ่นอุดร
โดนที่ต้องจับจน
ซับซ้อนหางาน
หันน้ำมาดีดิ ใส่กล่อง
จนก็จนน้ำก็ยังท่วมบ้านต้องสมสารจากอุดร
หุย นี่คือพ่อบ่าวเรานะครับเป็นคนบางมวลมักแต่งเพลงผมไหมพ่อเคยแต่งเพลงอย่างไร
อ๋อแบบนี้มัน
ฮะ
จำเช่นมาเส้นเลย
เอาเพลงใด เอาแต่งสดๆมั้ง
นี่สดๆบ่
แต่งสดๆบ่าวอุดรมาบ้านนี่ลูกลูกพ่อมาบ้านมาให้นี่แต่งวางแนว ยังก็ไปไกลจากตากล้อง กำลังคิด
คือหาก่อนอยู่
บ่ต้องเอาเอา บ่าวอุดรยังกับบ่าว
นี่แต่ก่อนสึนามิแล้วจ้างไว้น่ะ
เอาเอาก่อนซึนามิ
สึนามิ
เอาก่อนซึนามิ
เป็นส่วนวางเลยก่อนสึนามิลืมมันคือพอขึ้นหาอันเนี่ย เนี่ยก่อนมันกัน
เออแสดงว่าแสดงว่าเนื้อเพลงคือต้นยาง
<laughs>
<laughs> ก่อนสึนามิเออแมนแมนผมเคยได้ฟังครับก่อนสึนามิ เอาคิดคิด
ฟังเด้อเจ้าเลยคุณพอตัดท่า คนเฮานี่เกิดมานี่มีโรคต่างๆมีโรคหลายอย่าง โรคต่างๆคือโรคขี้หนู ทั้งฝากผู้เขาซาไข่วัดนก บัดนี้วกมาถึงเมืองไทยข้าวไว้ไว้กลางวันแสบๆปีที่แปดมีแต่แดดบ่มีฝน ฟังแต่เสียงลมบนมันดังมายาวๆ มือหนึ่งนั่นผมเนี่ยนั่งฟังข่าวช่องไอทีวี ข่าวที่มันบ่ดีเกาะพี่ๆเกิดเหตุ เกิดอาเพศอุบัติเหตุฉุกเฉินเกิดบังเอิญอย่างบ่คิดคาดขึ้นยักษ์ฟาดมันมาทางมาตียังว่าขึ้นมันตีขึ้นสึนามิ นี่ละพอจนว่าง่าไม่ลิเกี่ยวผู้เขาหักพังแถวจังหวัดตรังพังงากะบี